หวานมาดูอะไรคะ ดูเลย
เปิดดูแลตาย
ดูกระต่ายแล้วเนี่ยบีเจอยู่ไหน
พี่เจดูด้วย
อืม อืมกระต่ายนะคะ
อุณาเปิดนาครับ
อ่า
ปากตู และกรุณาติดวง
ด้วยว่ะ
ด้วย
อ่ะแล้วอันนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
เดือดบอยเด็กผู้ชายระวังสะดุด
อ๋อ
ไม่กินแล้วเนี่ย
ไปอยู่ตรงนี้ ไปอยู่ตรงนู้นไปตรงนู้น
ว่าจะไปกินแล้ว
นี่นี่ตรงนี้ ไม่ไม่อย่าอย่าโยนอย่าโยนยื่นยื่นมันเดี๋ยวมันมาเอามากิน ไม่เอายื่นมาสิ
ไม่มาสิมา ไม่จะตาย
เนี่ยนะมาแล้วมาแล้วนู่นนู่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดู
หนูหวานมาตรงนี้แล้วลูกมา อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่ให้ให้ตรงช่องเลยตรงช่องตรงช่องเออเนี่ยเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเลย
นู
เออ
อืม โอ้ยกินใหญ่เลยน่ารักจังเลย อืม